สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาศึกษากันในเรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ นักเรียนไปดูกันเลยค่ะว่าสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวคืออะไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะนักเรียนนักเรียนต้องรู้จักกับคำว่าสมการก่อนนะคะ สมการนะคะเป็นประโยคคณิตศาสตร์นะคะ ที่แสดงการเท่ากันของจำนวน โดยใช้สัญลักษณ์เท่ากับนะคะ บอกการเท่ากันนั่นเองค่ะนักเรียน ตัวอย่างเช่น สิบสองบวกแปดเท่ากับยี่สิบนะคะ สิบสองบวกแปดเท่ากับยี่สิบก็คือฝั่งซ้ายก็เท่ากับยี่สิบถูกไหมคะ ถ้าเกิดเราบวกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งขวาก็เท่ากับยี่สิบนั่นเอง หรือตัวอย่างต่อมานะคะ a บวกหนึ่งเท่ากับสอง ยี่สิบ x บวกสี่เท่ากับยี่สิบสี่นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจากสมการตัวอย่างนะคะ a บวกหนึ่งเท่ากับสองและ ยี่สิบ x บวกสี่เท่ากับยี่สิบสี่ นักเรียนเห็นตัวอะไรเอ่ย นักเรียนเห็นตัวอะไร นักเรียนเห็นตัว a กับตัว x ถูกไหมคะ อ่า ตัว a กับตัว x นะคะ เราจะเรียกตัว a และตัว x ว่าตัวแปรนะคะ หรือตัวไม่ทราบค่านั่นเองค่ะนักเรียน ซึ่งในเรื่องของสมการเนาะ เราก็จะมีตัวไม่ทราบค่า แล้วก็ ตัวแปรมาเกี่ยว อ่ะ นักเรียนเลือก เลือก เลือกเอาค่ะว่านักเรียนจะเรียกว่าตัวแปร หรือจะเรียกว่าตัวไม่ทราบค่า แต่ณวันนี้ครูขอเรียกว่าตัวแปรนะคะ ใน ในการสอนในวันนี้นะคะ โอเคนะคะนักเรียน ไป ไปดูค่ะ เราเข้าเรื่องกันเลยเนาะ เรารู้จักคำว่าสมการแล้วนะคะ ต่อมาเรามารู้จักสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวค่ะ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ ก็จะเป็นสมการที่เขียนอยู่ในรูป ax บวก b เท่ากับศูนย์ นี่ค่ะ จะเขียนในรูปนี้ เมื่อ ab เป็นจำนวนใดๆ และ a ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ เราจะเรียกว่าสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนั่นเองค่ะ จากตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเมื่อกี้เลยนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างให้ a บวกหนึ่งเท่ากับสอง ยี่สิบ x บวกสี่เท่ากับยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยลบ b เท่ากับห้าสิบนะคะ คือพูดง่ายๆว่า อ่าเนี่ยตัวอย่างนี้เลยค่ะนักเรียน ยี่สิบ x บวกสี่เท่ากับยี่สิบสี่ ซึ่งมันตรงกับสมการที่เขียนอยู่ในรูป ax บวก b เท่ากับศูนย์ พูดง่ายๆว่า ยี่สิบ ของเราคือตัว a นะคะ x ของเราก็คือ x ก็คือตัวแปร x เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวแปร a จะเป็น ตัวเลข นะคะ a เนี่ยจะเป็นตัวเลข x เนี่ยจะเป็นตัวแปรบวกด้วย b b ก็จะเป็นตัวเลข แล้วก็จะเท่ากับฝั่งนี้นะคะ ซึ่งสมการนักเรียนสองฝั่งมันจะเท่ากันเสมอ ถ้า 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 ถ้าคิดออกมาแล้วสองฝั่งไม่เท่ากันก็ไม่เรียกว่าสมการ ผิดทันทีค่ะนักเรียน ไปดูกันต่อเนาะ ต่อมานะคะ จะ เป็นในเรื่องของการหาคำตอบสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ นั่นนั่นก็คือการหาค่าของตัวแปรในสมการที่กำหนดมาให้นะคะทำไมถึงมีตัวแปร เพราะว่าเขาต้องการให้เราหาค่าตัวแปรนั่นเองค่ะนักเรียน โดยวิธีการหาคำตอบนะคะ หาค่าตัวแปรค่ะนักเรียนจะมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งก็คือการลองแทนค่าตัวแปร เราสมการคือการเท่ากันใช่ไหมคะสองฝั่งมันต้องเท่ากันดังนั้น เราต้องลองหาตัวเลขในวิธีนี้นะคะวิธีที่หนึ่งเราต้องลองหาตัวเลขเข้าไปแทนในตัวแปร ในสมการนั้น เพื่อให้เท่ากันทั้งสองข้างนะคะ วิธีการที่สองก็คือการแก้สมการค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูกัน เขาบอกว่าต่อมาเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปคำตอบของสมการคือจำนวนที่แทนค่าในตัวแปร แล้วทำให้สมการเป็นจริง พูดง่ายๆว่าทั้งสองฝั่งของสมทั้งสองฝั่งของเท่ากับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา มันจะเท่ากันนั่นเองนะคะเนี่ยตัวเลขตัวเลขเท่ากันทั้งสองข้างอ่ะเรียกว่าคำตอบของสมการนะคะ ถ้าแทนค่าในตัวแปรแล้ว สมการไม่เท่ากัน นั่นหมายความว่าสมการเป็นเท็จจำนวนนั้นจึงไม่ใช่คำตอบของสมการ ถ้านักเรียนเอาหาตัวเลขเข้าไปแทนในสมการแล้ว ออกมามันไม่เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งแสดงว่าตัวเลขนั้นไม่ใช่คำตอบของสมการค่ะนักเรียน โอเคนะ ไป อ้าว ดูตัวอย่างค่ะ ดูตัวอย่าง สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว มันมีแค่ตัวแปรเดียวเลยในสมการนั้น จะมีตัวแปรแค่ตัวแปรเดียวนะคะ ตัวอย่างนี้ A เขาบอกว่าจงหาคำตอบของสมการ a บวกหนึ่งเท่ากับสองนะคะ ครูจะใช้วิธีลองแทนค่าตัวแปรก่อนนะคะ ครูก็เขียนเรียงเลยจาก a บวกหนึ่งนะคะ เท่ากับสองเนาะนี่จากสมการ ครูจะลองแทนค่า x ต้องแทนค่า a ค่ะนักเรียน ตรงนี้ต้องแทนค่า a ตรงนี้แทนค่า a ด้วยลบหนึ่งก็คือเราเราจะสมมุติเลขอะไรมาก็ได้ นักเรียนต้องหาเลขมาให้เจอให้เพื่อให้เท่ากับสองอะค่ะนักเรียน อันนี้ครูสมมุติหนึ่งมาก่อนเนาะ ครูสมมุติ เอ้ยลบหนึ่งขอโทษนะคะนักเรียนขออภัยค่ะ ด้วยลบหนึ่งในสมการนะคะ จะได้ว่า a บวกหนึ่งเท่ากับสอง เราจะเอาลบหนึ่งเข้าไปแทนใน a พอเราเอาลบหนึ่งเข้าไปแทนใน a แล้วเนี่ย เราจะได้ว่าลบหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นักเรียนจะเห็นว่ามันไม่เท่ากับสองใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นลบหนึ่งเป็นไม่ใช่คำตอบของสมการนี้แน่นอน นั่นหมายความว่าสมการเป็นเท็จพอเอาลบหนึ่งเข้ามาแทนแล้ว ต่อไปมันไม่ใช่ละนักเรียน ต่อไปเรามาแทนค่า a ด้วยหนึ่งบ้างในสมการ เราก็เอาหนึ่งเนี่ยเข้าไปแทนใน a เลยค่ะนักเรียน เราก็จะได้ว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองถูกไหมคะหนึ่งบวกหนึ่งก็เท่ากับสองแน่ๆถูกไหมแสดงว่าสมการเป็นจริง ตรงตรงกับที่เขากำหนดมาให้ ดังนั้นคำตอบของสมการ a บวกหนึ่งเท่ากับเท่ากับสองคือหนึ่งนั่นเองค่ะนักเรียน พูดง่ายๆว่าตัว a เนี่ยเท่ากับหนึ่งเนาะ อ่า ต่อมาจากวิธีการแทนค่าตัวแปรแล้ว นะคะ เรามาดูใช้วิธีการแก้สมการบ้าง ครูใช้สมการเดิมนั่นก็คือ a บวกหนึ่งเท่ากับสองนั่นเองค่ะนักเรียน ทีเนี้ย การแก้สมการก็คือเราจะย้าย พวกเดียวกันไปอยู่ข้างเดียวกัน เราต้องการหาอะไร เราต้องการหา a ถูกไหมคะนักเรียน แล้วมันอะไรต่างจากพวก ก็เจ้า a นี่แหละมันต่างจากพวก เราจะให้มันอยู่ฝั่ง ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แต่เนี่ยครูให้มันอยู่ฝั่งซ้าย แล้วเราก็ย้ายตัวเลขไปอยู่ฝั่งเดียวกัน จะได้ว่าจะต้องเอาหนึ่งไปอยู่กับสองถูกไหมคะ ซึ่งหนึ่งอ่ะมันเป็นบวกอยู่ใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าเราย้ายข้างไปอ่ะหนึ่งจะต้องกลายเป็นลบ เวลาเราย้ายข้างนะ ถ้าเป็นบวกอยู่ ย้ายไปอีกข้างหนึ่งจะต้องเป็นลบ นะคะ ทีนี้เราก็ลบกันได้แล้วใช่ไหมสองลบหนึ่งก็เท่ากับหนึ่ง อ่ะ a จะได้เท่ากับหนึ่งแล้ว แค่นี้เองวิธีการแก้สมการ นะคะ ย้ายข้าง พวกเดียวกันไปอยู่ฝั่งเดียวกัน ตัวเลขไปอยู่กับตัวเลข ตัวแปรก็อยู่กับตัวแปร แค่นั้นเอง นะคะ ทีนี้วิธีการตรวจคำตอบนะคะ เราก็จะนำ a เท่ากับหนึ่งเนี่ย เราคิดว่า a เนี่ยคือคำตอบของเราถูกปะหนึ่งอ่ะคือคำตอบใช่ไหมเรานำ a ไปแทนในสมการค่ะ ไปแทนในสมการของเราเลยเนาะ เราก็จะได้ว่าเอาหนึ่งเข้าไปแทนในสมการ เอาหนึ่งเข้าไปแทนใน a บวกกันเนี่ย หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเท่ากับสองเห็นไหมมันเท่ากัน แสดงว่า a บวกหนึ่งเท่ากับสอง คำตอบก็คือหนึ่งนั่นเองนะคะ คำตอบของสมการ a บวกหนึ่งเท่ากับสองก็คือหนึ่งนั่นเอง โอเคไหม คือนักเรียนจะใช้วิธี ลองแทนค่าตัวแปรหรือวิธีแก้สมการก็ได้ แต่วิธีแก้สมการนักเรียนจะเห็นว่าใช้แค่แป๊บเดียวเองเจอค่า a แล้ว นะคะ หาแค่แป๊บเดียวเจอค่า a แล้ว แต่ถ้านักเรียนยังไม่ถนัดนักเรียนใช้วิธีลองแทนค่า แต่นักเรียนจะต้องหาตัวเลขไปเรื่อยๆนะ วิธีลองแทนค่าจนกว่าฝั่งซ้ายและฝั่งขวามันจะเท่ากันนะคะ โอเค เดี๋ยว ต่อไปเนาะ ตัวอย่างครูก็จะมีตัวอย่างมาให้นะคะ เอ่อครูอยากบอกว่าเอ่อในเรื่องของตัวแปรมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ x เป็น a เสมอไป มันอาจจะเป็นภาษาไทยก็ได้ อาจจะเป็นกอไก่ขอไข่ก็ได้นะคะ อยู่ที่ว่าเขาจะกำหนดขึ้นมาเนาะ ไม่จำเป็นต้องเป็น x ต้องเป็น a นะคะ ในตัวอย่างนี้เนาะ จงหาคำตอบของสมการต่อไปนี้ โดยใช้วิธีลองแทนค่าตัวแปรนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สอง เอ็น บวกห้า เท่ากับสิบห้า เออ ในข้อนี้อะไรคือตัวแปรคะนักเรียน ข้อที่หนึ่ง สอง เอ็น บวกห้า เท่ากับสิบห้า ตัวแปรคือ n ถูกไหมคะ เราต้องหาค่าของ n เนาะ เขาบอกว่าให้ใช้วิธีลองแทนค่าตัวแปรนะคะ ไม่ได้ให้ให้แก้สมการ ครูก็เริ่มเลยจากสมการ สอง เอ็น บวกห้า เท่ากับสิบห้า นะคะ ครูลองแทนค่า n ด้วยห้าในสมการนะคะ เราก็เอาห้าเข้าไปแทนในสมการเลย จะได้ว่าสองคูณห้า อ่า ตรงนี้แหละที่เราเอามาแทน บวกห้าเท่ากับสิบห้า ทีนี้สองคูณห้าได้สิบ บวกห้าเท่ากับสิบห้า เราก็ไล่ลงมาเลย สิบ บวกห้าเท่ากับสิบห้า ถูกไหมคะ จะได้เท่ากับสิบห้าเท่ากับสิบห้า เท่ากันยัง เท่ากันแล้ว ดังนั้นคำตอบของสมการนี้ สอง เอ็น บวกห้าเท่ากับสิบห้า คือห้านั่นเอง โอเคไหม แต่ถ้าเกิดนักเรียนหาได้ไม่เท่ากันสักที นักเรียนก็ต้องหาไปเรื่อยๆ ถ้าใช้การแทนค่าตัวแปรจนกว่ามันจะหาเจอว่าสองข้างมันเท่ากัน โอเคไหม อ่า ตัวอย่างที่สอง สิบ ลบ t เท่ากับแปด อ่า ข้อที่สอง ตัวแปร ในข้อที่สองคืออะไร ตัว t ถูกไหมคะ อันนี้บวก t บวก t ด้วย โอเค บวก t ด้วยเนาะ ก็จะได้ว่าครูลองแทนค่า t ด้วยหนึ่งในสมการ ก็มี t อยู่สองอันใช่ไหม มี t อยู่สองฝั่งเลย แล้วก็แทนเข้าไปในสองฝั่งนะคะ ก็เป็นสิบลบหนึ่งเท่ากับแปดบวกหนึ่งก็ได้เก้าเท่ากับเก้านั่นเองดังนั้นคำตอบของสมการนี้ก็คือเก้า คือหนึ่ง คือหนึ่งค่ะนักเรียน ขออภัย คือหนึ่งนั่นเอง โอเคไหม คือหนึ่ง เพราะว่าเราเอาหนึ่งเข้าไปแทนถูกปะ เออ เข้าไปแทนใน t t ก็เลยเท่ากับหนึ่งค่ะนักเรียน แต่ทั้งสองข้างนี้ พอ พอคิดออกมาแล้วมันเท่ากันเท่ากับเก้า แสดงว่ามันถูกต้องเอง คำตอบของสมการในข้อที่สอง t เท่ากับหนึ่งนะคะ ไปค่ะ ตัวอย่างนี้เขาให้แก้สมการไม่ได้ให้ลองแทนค่าแล้วนะ จะใช้การแก้สมการแล้วนะคะ ตัวอย่างเดียวเนาะ สี่สิบห้า เท่ากับเจ็ดลบ x ข้อนี้ตัวแปรคืออะไร ตัวแปรคือ x นั่นเองนะคะ เราต้องหาค่า x นะคะ อย่างที่ครูบอกเลยว่าเราต้องย้ายพวกเดียวกันไปอยู่ฝั่งเดียวกันถูกไหม เริ่มต้นเลยนะ สี่สิบห้า เท่ากับเจ็ดลบ x เราต้องย้ายเจ็ดไปอยู่กับสี่สิบห้าถูกไหมคะ เราก็จะได้ว่า ตัวเจ็ดเนี่ยต้องย้ายไปอยู่กับสี่สิบห้าใช่ไหมเจ็ดมันมีค่าเป็นบวกถ้าย้ายไปอยู่กับสี่สิบห้าแล้วต้องมีค่าเป็นลบถูกไหมคะก็เป็นสี่สิบห้าลบเจ็ดเท่ากับลบ x อ่าสี่สิบห้าลบเจ็ด จะได้เท่ากับสามสิบสองเท่ากับลบ x เราต้องการหาค่า x ไม่ได้หาค่าลบ x นะคะนักเรียน การหาค่าตัวแปรเราไม่ได้หาค่าตัวแปรที่ติดลบเราต้องการหาค่าตัวแปรที่เป็นบวก นะคะดังนั้นเราต้องคูณเราต้องทำให้ลบลบ x เนี่ยกลายเป็น x ดังนั้นเราต้องคูณอะไรเราต้องคูณลบหนึ่งเข้าไปทั้งสองข้างของสมการถ้านักเรียนคูณนักเรียนต้องคูณทั้งสองข้างของสมการนะคะไม่คูณข้างใดข้างหนึ่งนะ โอเคไหมพอเราคูณเข้าไปแล้วเราจะได้ว่าเอาลบหนึ่งคูณเข้าไปทั้งสองข้างจะได้ว่า ลบหนึ่งคูณสามสิบสองเท่ากับลบหนึ่งคูณด้วยลบ x ลบลบหนึ่งคูณสามสิบสองจะได้ลบสามสิบสองถูกไหมคะเราเรียนมาแล้วนะการคูณจำนวนเต็มเนาะ ลบ x ลบหนึ่งคูณลบ x ได้ x นั่นเองดังนั้น ตรวจคำตอบค่ะนักเรียนนำมาตรวจคำตอบเราจะได้ว่า x เท่ากับลบสามสิบสองเนาะเอาไปแทนค่าในสมการที่เขากำหนดมาเลยนะคะเราจะได้ว่าสี่สิบห้าเท่ากับเจ็ดลบลบสามสิบสองนะคะทีนี้ก็คิดเลยลบลบ สามสิบสองได้เท่ากับเท่าไหร่สี่สิบห้านั่นเองสี่สิบห้าเท่ากับสี่สิบห้าแสดงว่าสมการเป็นจริงนะคะดังนั้นคำตอบของสมการสี่สิบห้าลบ สี่สิบห้าเท่ากับเจ็ดลบ x คือลบสามสิบสองนั่นเองค่ะเรียน ตัวอย่างต่อมาเป็นเศษส่วนบ้าง ตรงนี้เท่ากับห้าส่วนสองนะคะ มันหายไป ห้าส่วนสอง ตัวอย่างที่สองนะคะ x ลบให้แก้สมการเหมือนกัน x ลบสามสิบสอง x ลบสามส่วนสองเท่ากับเศษห้าส่วนสอง เหมือนเดิมนักเรียน เราต้องย้ายลบสามสิบสองไปอยู่กับห้าส่วนสองถูกไหมคะเพื่อเราหาค่า x ถูกไหมเราต้องการหาค่า x นะคะ ก็นักเรียนก็ทำเหมือนเดิมเลยย้ายข้างจากลบเศษสามส่วนสองก็ต้องย้ายไปอีกข้างนึงย้ายไปอยู่ฝั่งขวาก็ต้องเป็นบวกเศษสามส่วนสองเนาะทีนี้ การบวกลบเศษส่วน เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันเอาเศษมาบวกกันถูกไหมคะนักเรียนข้อนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำเศษมาบวกกันเลยนะคะเราก็จะได้ว่า x เท่ากับแปดส่วนสองนั่นเองห้าบวกสามเท่ากับแปดใช่ไหมส่วนเหมือนเดิมส่วนสองนะคะไม่ต้องเอาสองไปบวกสองเป็นสี่นะนักเรียนตัวส่วนไม่ต้องทำกระทำอะไรกับมันทั้งนั้นเราเห็นเลขอะไรก็เขียนส่วนเป็นอย่างนั้นไปเลยนะคะทำแค่เศษพอโอเคไหมทีนี้ แปดส่วนสองก็คือ แปดหารสอง สองหารแปด สองหารแปดก็ได้สี่ครูก็เลยว่า x เท่ากับสี่นะคะตัวคำตอบค่ะนักเรียนเราก็นำ x เท่ากับสี่แทนในสมการนี้เลยสมการที่เขากำหนดมาให้เราก็จะได้ว่า x ลบเศษสามส่วนสองเท่ากับเศษห้าส่วนสองเราเอาสี่เข้าไปแทนใน x ก็ได้สี่ลบเศษสามส่วนสองเท่ากับเศษห้าส่วนสองอ่าเราก็ย้ายข้างนักเรียนเพื่อเป็นการง่ายเนาะเราก็ย้ายข้างลบสามส่วนสองไปอยู่กับเศษห้าส่วนสองเลยจะได้หาง่ายๆนะคะเราก็จะได้ว่าสี่เท่ากับเศษห้าส่วนสองบวกเศษสามส่วนสองนะคะสี่จะเท่ากับ ตรงนี้มันซ้ำบวกกันเสร็จปุ๊บนี่เลยก็จะได้เป็นสี่เท่ากับแปดส่วนสองเราก็ใช้วิธีการตัดทอนก็ได้ค่ะเรียนสองถึงสอง สอง สี่เป็นแปดก็ได้สี่เท่ากับสี่นั่นเองดังนั้นคำตอบของสมการ x ลบเศษสามส่วนสองเท่ากับเศษห้าส่วนสองคือสี่นั่นเองนะคะหรือ x เท่ากับสี่นะคะอ่าจบแล้วนักเรียนโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะการแทนค่าในตัวแปรนะคะแล้วก็การแก้สมการนะคะสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเนาะสรุปง่ายๆเลยนะคะในเรื่องของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวก็คือทั้งสองข้างของสมการจะต้องเท่ากันโดยมีเครื่องหมายเท่ากับเป็นตัวบอกนั่นเองเท่ากับก็คือเท่ากันทั้งสองข้างค่ะนักเรียนแล้วสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวจะมีตัวแปรแค่ตัวแปรเดียวเท่านั้นนะคะตัวแปรเดียวเท่านั้นเนาะจะมีตัวแปรแค่ตัวแปรเดียวเท่านั้นนะคะเวลาเราทำนักเรียนลองทำดูเลยชอบการแทนค่าหรือว่าชอบการแก้สมการนักเรียนลองฝึกทำดูนะคะนักเรียนจะได้รู้แต่ถ้าวิธีการที่เร็วที่สุดก็คือการแก้สมการนะคะเราก็หาค่าตัวแปรแค่ตัวแปรเดียวเท่านั้นอันนี้คือง่ายสุดๆแล้วตัวแปรเดียวก็ ก็มีใบงานนะคะสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันในกลุ่ม ไลน์ เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวครูจะนำงานเข้าไปในกลุ่ม ไลน์ เนาะโอเคไหมสำหรับวันนี้นะคะสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะนักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถสอบถามครูได้โดยตรงนะคะทางไลน์ของครูหรือสอบถามได้ในกลุ่มไลน์นะคะครูพร้อมตอบเสมอไม่เข้าใจตรงไหนแก้สมการไม่ได้แทนค่าไม่เป็นบอกมาเดี๋ยวครูจะไปสอนส่วนตัวให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกๆคนค่ะที่ดูจนถึงตอนนี้นะคะถ้านักเรียนดูนักเรียนทำการบ้านได้แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ